อยากเรียนต่อสาย Health กับมหาวิทยาลัยที่งานวิจัยโดดเด่นระดับโลก ต้องที่ University of Aberdeen เนื่องด้วย Aberdeen เป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนา whole-body sized MRI เครื่องแรกของโลก และยังมี Facilities ระดับแนวหน้า โดยนักเรียนจะได้ประสบการณ์การเรียนชั้นนำ อีกทั้งยังมี Research ที่โดดเด่นมากทางด้าน Bio-Business, Molecular Medicine, Nutrition, Reproductive and Developmental Biology นอกจากนี้หลักสูตรที่นี่ยังครอบคลุมเนื้อหาหลากหลาย ทั้ง Health Psychology, Public Health, Health Data Science, Health Economics และอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับน้อง ๆ สำหรับการทำงานจริงในวงการสุขภาพยุคปัจจุบัน น้อง ๆ คนไหนที่อยากเรียนต่อด้าน Health ที่ Aberdeen มาพบกับทุกคำตอบในงาน SOP Workshop พร้อมเจาะลึก 5 สาขามาแรงในอนาคต AI, Business Analytics, Data Science, Energy and Health ในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน ที่โรงแรมแลนด์มาร์ค BTS นานา รีบลงทะเบียนเลย